เอ่อโทรศัพท์ในกระเป๋าก่อน เพราะว่าถือไว้มันไม่ไหวพี่ ทำไมเฮ้ย มันตามมาแล้วพี่ เฮ้ย เฮ้ยรถกู ไม่เอารถก็ไม่ได้ กลับบ้านไปไม่มีรถแม่ด่าตาย สวัสดีครับทุกคน ผมเข้าป่ามาในวันนี้ลมแรงมากๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนยอดเขาพี่ เห็นปะ เป็นป่าที่ลึกแล้วก็ป่าดิบพอสมควรนะครับผม ผมจะ กลับมายังต้นไทรนะครับทุกคนที่ผมเจอผีตัวนั้นนะพี่ มัน ไม่รู้อะ มันแอบอะไรไว้ใต้ดินอะ ป่ามันก็เหมือนเหมือนกันไปหมดอะพี่ตอนนี้เรายังงงๆอยู่ เดี๋ยวผมจะเดินตามหาต้นไทรต้นนั้นก่อนนะครับ โหด้านนู้นวิวสวยมากครับ ผมว่าจะหาหน่อไม้กินสักหน่อนะทุกคนนะ เมื่อกี้มองมาไกลๆเหมือนมีหน่อไม้เข้ามาใกล้ๆไม่เจอเลยอะ แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นห้างเก่าของใครด้วยนะครับ ทุกคนดูดิ เละเทะหมดเลย เห็นปะ เป็นร่องรอยการทำห้างนะครับ เป็นห้างเก่าของใครสักคนนั่นแหละ แสดงว่าสถานที่แห่งนี้มีพวกนายพงนายพรานเข้ามาล่าสัตว์อยู่นะครับ เข้ามาทำห้างไว้ ทำห้างส่องสัตว์นะครับผม ลมแรงมาก ให้ดูเถาวัลย์ครับ เถาวัลย์บางชนิดเนี่ยเขาก็เป็นยานะทุกคนนะ เอาไปสับๆตากแห้งนะครับ ป่างงหมดงงทางมากเลยพี่ มันไม่มีเส้นทางให้เดินเลยนะครับ เดินต้องระวังให้มากนะพี่นะงู สัตว์มีพิษต่างๆอ่ะพี่เหยียบโดนหางงูแวบเดียวแหละมันฉกขาเรากลับได้เลย อันตรายมาก ได้ยินเสียงไหมกกกก เสียงคล้ายๆกองกอยอ่ะพี่ ได้ยินปะ กกกกไปเราไม่ลงไปด้านล่างดีกว่า หาทางอื่นไปกันดีกว่าพี่ เสียงมันแปลกๆ เสียงกกกก โอ้มาถึงต้นไทรที่ลมมาจากไหนไม่รู้นะทุกคนนะ ต้นไทรต้นนี้ที่ผม มาหนีขึ้นไปหนีหมีครั้งนั้นแล้วผมเจอบางสิ่งบางอย่าง มาแอบของไว้นะครับ ด้านนู้นโล่งๆมากเลย เป็น วิวเป็นอะไรหรือเปล่า นะทุกคนดูดิ ความยาวของเขาแล้วผมขึ้นไปด้านบนนู่นนะพี่ สิบห้าเมตรนะครับผม ตกลงมานี่ไม่รอดนะครับ นะแต่ว่า ตอนนั้นเรากลัวจะจัดอะเราก็ต้องขึ้นอะ อืม ทุกคนครับ โอ้มีใบไม้เขียวด้วย แสดงว่า มีการนำบางสิ่งบางอย่างออกจากตรงนี้แล้ว เห็นปะ มีการนำบางสิ่งบางอย่างออกแล้วผมเจอเหมือนเป็นหัวสัตว์ป่าอะไรสักอย่างเนี่ยมันเอามาตั้งไว้แล้วมันเอาใบไม้ปกปิดไว้ นะกลัวตัวอะไรมาเห็นนะครับ อืม มาพี่ลมเจ้ากรรม พายุเข้าว่ะพี่วันนี้ลมแรงมากๆนะครับ วันนี้ผมคงไม่คิดที่จะปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวจะหา เอ่อ ทำที่พักนอนตรงพื้นเนี่ยแหละครับ เพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ยมือผมเจ็บพี่มือบวมนะครับปีนต้นไม้ไม่ไหวแน่นอนผมกลัวผมผมจะตก เดี๋ยวหาทำเล ทำที่พักกันก่อน ทุกคนครับผมมาเจอกับกระชายกระจุกหนึ่งนะประมาณเกือบสิบต้นนะครับเจอแค่กระจุกนี้กระจุกเดียวผมมองแล้วก็เดินหารอบๆเนี่ยไม่เจอกระชายละ แปลกมากพี่ขึ้นอยู่กระจุกเดียวนะครับ ผมจะขุดให้พี่ๆดูรากกันนะ นี่เป็นกระชายในป่าลึกนะทุกคนนะ รากเขาใหญ่เนี่ย เห็นปะ เอาไป ทำแกงส้มกินนะครับผมนะ ทำได้หลายแกงพี่กินกับขนมจีนก็ได้อร่อยนะครับ ผมจะเก็บไปแค่สองหน่อนี่แหละนะตำกินกับมาม่าใส่มาม่ากินน่าจะเข้ากันอยู่ ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาที่เอ่อ ทำเลกันก่อนพี่ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆแล้วด้วย อืม อืม หอมดี ทุกคนครับจริงๆผมอยากจะสร้างที่พักให้มันสูงนะแต่ว่าพอดีว่าผมตัดไม้ไม่ไหวนะครับมือบวมพี่ ตัดไม้ไม่ไหวจริงๆวันนี้ก็คงอาจจะต้องพัก ด้านล่างไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก่อไฟทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับ โอ้อากาศหนาวมากๆครับพี่ในป่าแห่งนี้นะครับลมเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะไม่ไม่หยุดเลยอะนะครับ มันไม่ได้เป็นที่พายุเข้าหรอกพี่มันเป็นที่ สภาพอากาศของบริเวณตรงนี้นะมันอยู่ในป่าลึกนะครับแล้วก็บนยอดเขาสูง ลมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่นะทุกคน ทำกับแคบหมูนะมาม่า กับข้าววันนี้นะกินข้าวกันดีกว่า วันนี้กินง่ายๆนะพี่นะมาม่ากับแคบหมูเข้ากันมาก ผมไม่เจออะไรนะครับทุกคนครับ ก็กลับมาดูยังต้นไทรอีกอีกครั้งหนึ่ง นะทำกับข้าว กินกับข้าวเสร็จแล้วผมก็นั่งพักสักพักใหญ่ๆเลยไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่านะครับ ถ้าเจอก็คงเจอไปแล้ว โอ้ทุกคนครับ ผมเดินมาเจอกับน้องหมานะเหมือนจะเป็นหมาในพรานนะครับดู หิวโซอะพี่ผมเลย ให้อาหารมันไป อืม น่าจะเดินขึ้นมาจากเส้นทางนี้นะครับทุกคนนะหมาตัวนี้ ดู พี่มึงอยู่ไหน ไปกินเยอะๆแถบนี้บนเขาด้วยนะไม่มีน้ำด้วยนะ ลงไปข้ามไปฝั่งนี้ก็จะเป็นหุบเขานะทุกคนนะ เขามาทำผึ้งด้วยนะครับตรงนี้ เห็นปะ ทุกคนครับคือตอนนี้ผมกำลังจะเดินกลับไปยังรถของผมนะผมสาบานว่าตอนที่ผมมานี่ผมไม่เจออะไรแบบนี้นะครับผม มันคล้ายๆเลือดอะดูดิ เต็มไปเลยอะ โอ้นี่ก็มี อืมลมก็แรงแรงพี่ฝน ตกปล่อยๆด้วยนะ ดูทรงน่าจะตกหนักอะ ดีนะผมตัดสินใจกลับ โหนี่ก็ยังมีอีก นี่ก็มีอีก มันใช่ตัวที่ผมเจอบนต้นไม้ป่าวะพี่ รอกูเลยเหรอมารอกูที่รถเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กุญแจกุญแจกุญแจ เฮ้ย เฮ้ยมึงอยากเข้ามานะเว้ย เฮ้ย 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 ไปดิ แม่งปิดปลดปอกครับไม่ยังไม่ไป ไปดิเฮ้ย โอ้ ฝนมาแล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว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  ผมจะต้องเก็บกระเป๋าเอ้ยเก็บ เอ่อโทรศัพท์ในกระเป๋าก่อนเพราะว่าถือไว้มันไม่ไหวพี่ ทำไมเฮ้ย มันตามมาแล้วพี่ ใครก็ได้ช่วยด้วย รถกู ไงฝนก็ตก เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยรถกู ไม่เอารถก็ไม่ได้ กลับบ้านไปไม่มีรถแม่ด่าตาย เฮ้ย จะเอาชีวิตกูให้ได้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เลย อย่า อย่า เอาไป มึงถอยไป กูโอ้โหแม่งไม่ถอยวะเฮ้ย ขนาดเอามีดจี้มันขนาดนี้มันยังไม่ถอยอะพี่ ผมเอาชักมีดออกมาแล้วมันยังไม่ถอยอีก กลับไป กลับไปซะ ผมแค่อยากได้ของผมคืน รถกับกระเป๋า เราไม่มีอะไร เราไม่เคยทำร้ายอะไรต่อกันนะ กลับไปเถอะ กลับไป ที่ผมมองตามมันเลยนะพี่นะจ้องตามมันเลยนะครับผม ผมจ้องตามมันเลย มึงหมาใครวะเนี่ยเฮ้ย มึงมากับมันหรือมากับใคร มึงมากับมันหรือเปล่า มึงมากับมันกูจะเล่นมึงด้วยไอ้ตูบ ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคนนะ ไอ้ผีตัวเมื่อกี้มันก็เดินหายไปฝั่งนู้นละ แต่รถผมอะ รถผมยังอยู่นะ ทุกคนครับผมเอารถมอไซค์มาเข้ามาในป่าลึกมากๆไอ้หมาตัวเมื่อกี้ที่ผมเจอถ้าคิดไม่ผิด น่าจะเป็นหมาของมันนั่นแหละ น่าจะเป็นหมาของไอ้ผีตัวเมื่อกี้มันเลี้ยงไว้ป่ะวะ มันอยู่คนเดียวในป่ามันก็เงาเงาๆนะพี่นะ ลมแรงมาก ผมจะต้องกลับไปเอารถผมนะครับ ที่เข้าป่ามาวันนี้สุดตีนจริงๆ มันไอตอนที่ ผมขับมอไซค์อ่ะพี่มันไล่กวดผมมันดึง กระเป๋าผมด้วยนะแต่ว่ามันดึงไม่อันนี้ โอเคนี่ รถผมอยู่นี่ โอเคผมรีบสตาร์ทรถออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันวนกลับมาอีก